สวัสดีครับ พบกับผม Rider Pantokung อีกแล้วครับท่านกับ ทุ่มทุนสร้าง on YouTube Special เชียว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  นะครับ พบกับผม Rider Pantokung อีกแล้วกับ อีตัวประกอบที่อยู่ข้างหลัง ซึ่งมันกำลังนั่งอ่านอะไรสักอย่างอยู่เนี่ย ช่างเหอะเข้าเรื่องกันดีกว่า วันนี้ครับ ผม จะมา โชว์การจัดกระเป๋าเพื่อเตรียมไปเข้าค่ายในวันพรุ่งนี้ นี่คือสิ่งของทั้งหมดที่ผมจะเอาไปครับ ไปชมกันเลยดีกว่า โอ้โห ดูแต่ละอย่างที่ผมเอาไป ช่างเหอะ มาดูกันว่าผมสามารถเอาของพวกนี้ ใส่เข้าไปได้ หมดไหม เราไปดูกันเลยดีกว่า นี่ครับ ใช้ภาพกระเป๋า ที่เราจะใส่กันนี่เห็นจะจะเลย และนี่กระเป๋าใบแรกฮะและนี่อีกใบหนึ่ง ซึ่ง ผมจะสามารถยัดของที่ปรากฏในรูปเนี่ยเฮ้ยหันมาก่อน ให้หมดด้วยกระเป๋าเพียงแค่2ใบ เรามาเริ่มชมกันเลยดีกว่า เริ่มจาก
เสื้อผ้า
ของเล็กๆน้อยๆก่อน
เสื้อผ้าเว้ย
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าใส่นี่ก่อน
เริ่มจากอย่างแรกก่อนเลยเสื้อผ้า นะฮะ นี่เป็น กางเกงนักเรียนกับ
เดี๋ยวค่อย
เสื้อลำลอง อะไรอีก
เดี๋ยวหนูจะให้ดูก่อนแล้วกันนะ
โอ้ฉันจัดเอง
ถุย
<laughs> อย่างแรก
มึงตัดภาพเมื่อกี้ออกด้วย
ก็ นี่ฮะใส่เข้าไป
กระเป๋านี้
อะไรของมึงเนี่ย ดูกูไป
เออ
ยัดเข้าไปกระเป๋า
กูอายก็ได้วะ
ใส่เข้าไปแล้ว และ ต่อมา เสื้อผ้าอีกกองหนึ่งฮะโอ้โหเยอะชิบหายเลย
คอแดงคอดำดอกจิก
มาดูกันว่ามีอะไรบ้างเริ่มจาก เสื้อลำลองอีกหนึ่งตัว เกงใน3ตัวดูให้ดูไม่ได้เข้าใจ แล้วก็ เสื้อกล้าม2ตัว
แหวนมึงไม่ได้มา
บ็อกเซอร์อีกตัวหนึ่ง กางเกงฮะสำหรับนอน1ตัว แล้วก็ กางเกงลำลอง ตัวหนึ่ง
แล้วก็เอาของเล็กๆน้อยๆเข้าไปด้วย
แล้วก็เอาของเล็กๆน้อยๆอย่างเช่น ตุ๊กตาหมีครับ ผมต้องนอนกอดตุ๊กตาหมีครับไม่งั้นนอนไม่หลับใส่เข้าไป
เอาหนู
กูยืมก่อน แล้วก็ Exit Love Scene ครับ มันเป็นน้ำหอม กลิ่นอะไรก็ช่างเถอะใส่เข้าไป และนี่ครับ X Music Star เสน่ห์หอมโดนใจยัดเข้าไปอีกครับ ตามด้วย X กลิ่นช็อกโกแลต ใส่เข้าไปอีก มีที่ยัดละ ตามด้วย ทรอสโคโลน เข้าไปอีก แล้ว หน้าที่ของกระเป๋านี้ยังไม่สิ้นสุดแค่นี้ครับ ยังมีอีก
ไปที่เข้า
โหแน่นเหลือเกิน เบียดเบียดเข้าไปหน่อยนะลูกนะ โอ้ปิดได้สักที ต่อไป ปากกา ที่ใส่ข้อมือ ไม่ใช่ปลอกคอนะครับ ใส่ข้อมือ นะฮะ ใส่เข้าไป แล้วก็ รูปติดบัตรนักเรียน เอาไปทำซากอะไรก็ไม่รู้แต่กูจะเอาไป วองโกเล่ลิง ตามไปด้วย สมุด บันทึก โอเค หน้าที่ของกระเป๋าใบนี้ยังไม่หมดสิ้นเพียงแค่นี้ครับยังมีอีก ยาแต้มสิว ยัดเข้าไปซอกเนี่ยครับ ยาทากันยุง การ์ดสาวๆ Girls' Generation มีครบทุกคนเลยครับตั้งแต่แทยอนยูริ เอาไว้ ดูก่อนนอนครับจะได้ฝันถึง Girls' Gen อ่ะฮะ ยัดเข้า อย่าไปสนใจเสียงนกเสียงกาเลยแล้วกันดูต่อ เฮ้ยกูไม่มีสมาธิ ตามด้วย ไพ่ยูกิครับ เอาไว้เล่นกับเพื่อนๆก่อนนอน ยัดเข้าไปครับโอ้โห รู้สึกว่ามันจะใหญ่เหลือเกินนะ เอาไปหมดเด็กเนี่ยโอ้โห เฮ้ยยัดไม่เข้าอ่ะ ผมว่านะ เอาไปประมาณ ครึ่งเด็กดีกว่า นะ เอาไปครึ่งเด็ก โอ้โห ขนาดครึ่งเด็กนะเนี่ยยังยัดเข้าไม่ได้
อ่อน
มึงทำได้เหรอ
เออกูทำได้
เฮ้ยอย่าเตะของกู
โทษค่ะ
นะเอาไปครึ่งเด็กก่อนหน้าที่ของกระเป๋าใบนี้ก็จบลงไป ต่อมา ก็เอา เด็ก อีกครึ่งหนึ่ง ใส่ลง ไปในนี้ ตามด้วย แว่นกันแดด ใส่เข้าไป DVD หนังฮะ Decade ใส่เข้าไป บูเลแฮร์รี่พอตเตอร์ ทั้งสองภาค ใส่เข้าไป อันนี้ก็เป็นของสำคัญเหมือนกันถ้าไม่ได้ดูก่อนนอนนี่แทบจะขาดใจตาย อัลบั้มรูปของจุสตรอเบอรี่ชีสเค้กครับ แหม นี่แต่ ก็คือ ถ้าผมไม่ได้ดูรูปนางในฝันของผมผมคง นอนไม่หลับแหงๆ ก็เลยต้อง พกเอาไว้ดู ใส่เข้าไป หาจะเกรง
อื ยัดไม่สนใจดูเรื่องอะไร
TV Magazine Hero คู่มือเตรียมสอบเพชรยอดมงกุฎฮะเพราะว่า ครูจะส่งผมไปแข่งอีกแล้วเย่ต้องอ่านไว้ก่อน
โคตรเก่ง
กูเก่ง หมอน
ยัดเข้าไป
ผ้าห่ม ผ้าเช็ดหัว ผ้าเช็ดตัว
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยอะไรอีกวะ โฟมล้างหน้า แชมพู แป้งตับเต่า สบู่ แปรงสีฟัน และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกามิกาเซ่ครับ จะเอาไป ดื่มโก๊งกับเพื่อน นะ ยัดเข้าไปเลย จะยัดตรงไหนดีวะ ตรงนี้ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ หน้ากากเดนโอ
พี่แหม่มน่าจะมีของดิวแตะแล้ว
ของใครนะ
ดิวเต่าอ่ะ
ลิวเต๋าเดี๋ยวกูไปหาให้เห็นอยู่ เอาไปด้วย แล้วก็ทำการ ปิด ให้เรียบร้อย
แหลมโชว์ความสามารถดิของกระเป๋าใบเนี้ย
โอเค ตบ
ไอตรงด้านหลังอะมันมีไอ้นี่อยู่ด้วยเท่ดิ
และ อย่างหนึ่งก็คือนี่ฮะตรงด้านหลัง ก็มี นี่ฮะ
นี่กูหมายถึงไอ้นี่มันโยกได้ด้วยนี่ไงเนี่ยโยกได้
ตรงไหน ฮะ นี่ฮะ บันไดตรงนี้มันยังโยกได้อีกต่างหาก ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่ามันดำสนิทเลย นี่ครับ โอ้ สองกระเป๋าที่ผมจะเอาไป เข้าค่ายกัน นะครับ ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ไปเข้าค่ายก่อนเนอะ
ไปไหนอะ
ก็ไปเข้าค่ายดิ
ใครจะซื้อข้าวให้หนูอะ
โอ้ไอพ่อมึงซื้อไง
ไป
กูไปละ
ไปเลยไป